ฝนตกหนักในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วละแวกบ้านนะ มุมตึกเก่าข้างถนน แมวตัวเล็กสีส้มลายขาวนอนขดตัวอยู่ใต้กล่องกระดาษเปียกชื้น มันตัวสั่นเทาด้วยความหนาวเย็น ขนเปียกปอน ท้องร้องด้วยความหิวโหย ฝูงแมวจรจัดอีกกลุ่มเดินผ่านมา พวกมันมองแมวตัวน้อยด้วยสายตาดูแคลน ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย แมวน้อยร้องเบาๆ ขณะที่พยายามซุกตัวให้ลึกเข้าไปใต้กล่องกระดาษที่กำลังเปื่อยยุ่ย นลินี หญิงสาววัย30ผู้อาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ กำลังเดินกลับบ้านหลังเลิกงาน ร่มสีแดงในมือช่วยกันละอองฝนได้เพียงเล็กน้อย เธอรีบเร่งฝีเท้า แต่แล้วเสียงร้องแผ่วเบาก็ดังมาจากข้างทาง เสียงอ่อนแรงแทบไม่ได้ยิน นลินีหยุดชะงัก หันไปมองตามเสียง และพบกับดวงตาสีเขียวใสคู่เล็กที่มองมาจากใต้กล่องกระดาษ โอ้ เธออุทานเบาๆ ก้มลงมอง เจ้าตัวน้อย เป็นอะไรไปน่ะ แมวตัวน้อยมองขึ้นมาด้วยสายตาวิงวอน ร่างกายซูบผอมจนเห็นกระดูก นลินีไม่ลังเล เธอวางร่มลง คุกเข่าลง และค่อยๆ ยื่นมือไปหาแมวตัวน้อย ทันใดนั้นแมวตัวน้อยก็พยายามถอยหนีด้วยความกลัว แต่ร่างกายที่อ่อนแรงทำให้มันทำได้เพียงส่งเสียงขู่แผ่วๆ นลินีลังเลเล็กน้อย ฝนยังคงตกไม่หยุด เธอมองนาฬิกา มองถุงอาหารในมือ แล้วมองกลับไปที่แมวตัวน้อยอีกครั้ง ฉันจะพาเธอกลับบ้านไปด้วยนะ เธอตัดสินใจ เธอถอดเสื้อคลุมกันฝนออก วางร่มลง และค่อยๆ ห่อตัวแมวด้วยความระมัดระวัง แม้แมวจะพยายามขัดขืนเล็กน้อย แต่ความอ่อนแรงทำให้มันไม่สามารถต่อต้านได้มาก ระหว่างทางกลับบ้าน นลินีแวะร้านขายอาหารสัตว์เล็กๆ ซื้ออาหารแมวและนมสำหรับแมว เธอกระซิบกับกระเป๋าที่มีแมวตัวน้อยอยู่ข้างใน อดทนอีกนิดนะ เราใกล้ถึงบ้านแล้ว ในห้องพักเล็กๆของนลินี เธอค่อยๆ วางแมวตัวน้อยลงบนผ้าขนหนูนุ่ม แมวยังคงตัวสั่น ดวงตามองไปรอบๆ ด้วยความหวาดระแวง นลินีเตรียมน้ำอุ่นและผ้านุ่มค่อยๆ เช็ดตัวแมวด้วยความระมัดระวัง เธอพบว่ามีบาดแผลเล็กๆ หลายแห่งบนตัวของมัน ฉันจะเรียกเธอว่าส้มนะ นลินีกล่าวพลางวางชามนมอุ่นและอาหารแมวลงตรงหน้า ดูเหมือนเธอจะผ่านอะไรมามากเลยนะ ส้มมองอาหารด้วยความลังเล ก่อนจะค่อยๆ ลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล เดินโซเซไปหาชามอาหาร แล้วเริ่มกินอย่างหิวโหย คืนนั้น ส้มซ่อนตัวใต้เตียงของนลินีไม่ยอมออกมา แม้ลินีจะพยายามเรียกหลายครั้ง กลางดึกฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่น ทำให้ส้มตกใจวิ่งออกมาจากใต้เตียง กระโดดขึ้นไปบนเตียงและซุกตัวใต้ผ้าห่มของนลินี ตัวสั่นเทา นาลินีตื่นขึ้นมาด้วยความสงสัย พบว่าส้มกำลังตัวสั่นอยู่ข้างๆ เธอค่อยๆ ลูบตัวส้มเบาๆ ไม่เป็นไรนะ เธอกระซิบ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ ส้มค่อยๆ สงบลง และนอนขดตัวชิดกับนาลินีตลอดทั้งคืน สัปดาห์แรกผ่านไป นาลินีพาส้มไปหาสัตวแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ ส้มได้รับวัคซีนและการรักษาบาดแผลต่างๆ สัตวแพทย์บอกว่าส้มเป็นแมวเพศเมียอายุประมาณ1 ปี และโชคดีที่ไม่มีอาการป่วยร้ายแรง เพียงแค่ขาดสารอาหารและมีบาดแผลจากการต่อสู้กับแมวตัวอื่น เธอต้องผ่านอะไรมามากเลยนะ นาลินีพูดกับส้มระหว่างทางกลับบ้าน ส้มนั่งนิ่งในกระเป๋าใส่แมว มองออกไปนอกหน้าต่างรถแท็กซี่ด้วยสายตาที่เริ่มมีประกาย เมื่อกลับถึงบ้าน นาลินีจัดเตรียมมุมพิเศษสำหรับส้ม มีที่นอนนุ่ม ของเล่นและชามอาหารใหม่ ส้มเดินสำรวจพื้นที่อย่างระมัดระวัง ก่อนจะเลือกขดตัวนอนบนที่นอนใหม่ และหลับไปอย่างสงบ เดือนที่สองผ่านไป ร่างกายของส้มฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด ขนสีส้มเริ่มเป็นมันเงาและนุ่มฟู ร่างกายเริ่มสมบูรณ์ แต่บาดแผลภายในใจยังคงอยู่ ส้มยังตกใจกลัวเสียงดัง หวาดระแวงคนแปลกหน้า และบางครั้งก็ซ่อนตัวใต้เตียงเป็นเวลานาน นาลีนีไม่เคยบังคับให้ส้มออกมาจากที่ซ่อน เธอเพียงนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานบนโน้ตบุ๊ก รอจนกว่าส้มจะพร้อมที่จะออกมาเอง ฉันเข้าใจนะ นาลินีพูดกับส้มในคืนหนึ่ง ขณะที่มันกำลังซุกตัวใต้โซฟา หลังมีเพื่อนของนาลินีมาเยี่ยม บางครั้งคนเราก็ต้องการเวลาและพื้นที่ส่วนตัว ฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน วันหนึ่ง ขณะที่นาลินีนั่งดูทีวี ส้มค่อยๆ คลานออกมาจากที่ซ่อน เดินมานั่งข้างๆ นาลินีไม่ได้นั่งบนตัก แต่อยู่ใกล้พอที่จะรู้สึกถึงไออุ่น นาลินียิ้มแต่ไม่ได้แตะตัวส้ม เธอให้เวลาส้มที่จะปรับตัว 3 เดือนผ่านไป ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่นาลินีกำลังจัดเตรียมอาหารเช้า ส้มกระโดดขึ้นมาบนเคาน์เตอร์ครัว และเริ่มเดินวนารอบวนรอบนาลินีส่งเสียงครางเบาๆ ส้มมองนาลินีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ และเอาหัวถูมือของนาลินีเบาๆ นาลินีรู้สึกซาบซึ้งใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ส้มเข้ามาหาเธอเอง 6 เดือนผ่านไป นาลินีป่วยหนัก ไข้ขึ้นสูง ร่างกายอ่อนแรงจนแทบลุกไม่ไหว เธอนอนบนเตียง พยายามเอื้อมมือไปหยิบยาและน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง แต่ก็ทำไม่ไหว ส้มกระโดดขึ้นบนเตียง มองนาลินีด้วยความกังวล มันรู้ว่าเจ้าของกำลังลำบาก เสียงข่วนประตูและเสียงร้องของแมวดังไปถึงห้องข้างๆ ไม่นานนัก เพื่อนบ้านก็มาเคาะประตู เพื่อนบ้านใช้กุญแจสำรองเปิดประตูเข้ามา และรีบพาลินีส่งโรงพยาบาลทันที 2 ปีผ่านไป นลินีและส้มกลายเป็นคู่หูที่แยกกันไม่ออก ส้มไม่ใช่แมวขี้กลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นแมวที่มั่นใจและร่าเริง วันเกิดของส้ม นลินีจัดงานเล็กๆ มีขนมพิเศษสำหรับส้ม และของขวัญเป็นที่นอนใหม่ ส้มดูมีความสุขมาก และนอนขดตัวบนตักของนลินีตลอดทั้งวัน